บอกกับลูกได้ว่า
มาค่ะตลาดน้ำวัดบางกระเจ็ด
ทางนี้เป็นทางเจริญ ทางนี้เป็นทางเสื่อม
นะจ๊ะ
ทางนี้เป็นต้น
ตลาดน้ำวัดบางกระเจ็ดจ้า
ท่านสามารถที่จะบอกได้ทุกอย่าง และบุตรธิดาแม้จะ
มาเที่ยวตลาดน้ำค่ะ ตลาดน้ำวัดบางกระเจ็ด นี่ ตลาดน้ำบางกระเจ็ดนะจ๊ะจ้า ตลาดน้ำจ้า ขนมจีนน้ำพริก จ้า ที่ตลาดน้ำบางกระเจ็ดจ้า อะไรกันคะ
ต้มยำค่ะ
<laughs> อันนั้นเลยค่ะ
เตี๋ยวต้มยำค่ะ
มากิน
อันนี้
ตลาดบางกระเจ็ดนะคะ
กัน ทำไมไม่นั่งบนเรือเลยเหรอคะ
ยำแหนมค่ะ
ขึ้นเรือเลยสิคะเนี่ยเรือ
ไม่ไหวค่ะต้องนั่งพับเพียบ
<laughs> นี่ซื้อของกินกันเต็มเลย ของขายก็พอควรอยู่ มีเพลงฟังด้วยนะคะเลี่ยงเลย